คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ยุยงส่งเสริมให้เล่นการพนัน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ หรือไม่ก็ไปเรียกแม่มาดูด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบกับเฮียก้าวอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผมที่หน้าเว็บ Fox แปดเก้า นะเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนะครับ วันนี้เฮียจะพาเข้าไปเล่นที่เกม อียิปต์ Book นะเพื่อนนะของค่ายสล็อต พี จี นะครับวันนี้พกทุนไปที่ สองพันแปดร้อย นะครับ เดี๋ยวเข้าไปเล่นกันที่ bet สิบ บาทนะเพื่อนนะ วันนี้จะปั้นที่ bet นี้แหละ bet เดียวเลย วันนี้นะครับมีเทคนิคอีกเช่นเคยนะ เข้ามาเล่นในช่วงเวลานะครับ ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับ ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ผมเข้ามาปั่นให้เพื่อนได้รับชมตอนสองทุ่มครึ่งนะ ตรงเป๊ะเลยนะสองทุ่มครึ่งนะครับผม ผมการันตีได้เลยว่าช่วงเวลานี้มันจะมากว่าช่วงเวลาอื่นแน่นอน แต่บอกก่อนนะมันไม่ได้มากันทุกค่ายทุกเกมนะครับ มันจะมาเฉพาะบางค่ายบางเกมเท่านั้น เดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยนะครับ อียิปต์บุ๊กของค่าย พี จี Slot ครับผม มาก่อนอื่นเลยคำเตือนนะครับ คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็ก คนมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำในการรับชมด้วยนะครับ อาจมีคำบางคำไม่สุภาพผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนัน ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามนะครับ ไปชมไปฟังพร้อมกันเลยนะครับ อียิปต์บุ๊กเพื่อนๆ ว้าวสองตา สวยคิวมาดอกนี้ ครึ่งแผงนั้นเพื่อนนะ จัดไปครับผมหกบาทต่อด้วยไม้กางเขนนะครับ อีกสิบห้าบาท มาดิ โอ้โหวายมาแต่ไม่ต่อนะเพื่อน จัดไปครับเคดอกนี้สี่บาทนะครับผมสี่บาท bet สิบบาท โอ้โห ระบบจากสี่บาทตายแล้ว มาครับ ว้าวไปสองดอกนะ วืดวืดว้าวนะเพื่อนนะ ใช้คำว่าเกลือเดี๋ยวไปซ้ำกับคนอื่นนะ ผมใช้คำว่าว่าวดีกว่าว่าวว่าวในที่นี้ไม่เป็นว่าวนะ คือมันวืดนะเพื่อนๆอย่าคิดลึกนะว่าว่าวว่าวไม่ได้ว่าวสับปักปักปักนะ เป็นว่าววืดวืดอ่ะเพื่อนๆ มาครับผม มาต่อเลยดีกว่า แล้วผมจะใช้คำล่อแหลมมากไม่ได้นะครับ มาครับ โอ้โห ไม่มานะ วืดนะ มาดิ เออ สวยเจเข้ามารอบนอกดอกนี้ แตกนอกแตกในเอาหมดนะครับ อย่าคิด อย่าคิดนะครับ แตกนอกแตกนอกกรอบสล็อตนั้นเพื่อนนะ ไม่ใช่ว่าแตกนอกอย่างอื่นนะครับผม มา ดอกนี้มาครึ่งแผงนะครับ ยี่สิบเอ็ดบาท มาครับผม A ตรงกลางนะ โอ้โห ไม่ต่อนะครับ ดอกเดียวหกบาทนะครับ มาดิเครอบนี้นะ สามสิบบาท แตกนอกแตกในเอาหมดนะครับผม แตกนอกอุ่นใจนะ แตกในอุ่นจังนะครับ เพื่อนๆครับ โอ้โห ไม่ต่อนะ โอ้โห งูเห่าขาดตัวเดียวนะ แถวสองมันไม่ต่อให้นะเพื่อนนะ ไม่งั้น โอ้โห ครึ่งกระดาน งูเห่าตัวแพงด้วยนะครับ จัดมาครับ สิบดอกนี้ ระบบจ่ายมันหนึ่งบาทนั่นเพื่อนนะ งามไส้หกมา เอ มารอบนี้รอบนอก สวยครับ รวมเป็นยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ โอ้ scatter มาสามตัวมาแบบอ่อยเหยื่อยั่วอารมณ์มากเลยนะครับผม ยั่วประสาทนะครับเหมือนจะลงแต่ไม่ลงนะ มาดอกนี้โอ้โหวายไม่ต่อนะครับผมมาดิไม้กระทาเข้ามาดอกนี้เก้าบาท ไม่ต่ออีกนะครับ เพื่อนๆอยู่กับผมที่หน้าเว็บ Fox แปดเก้า นะเพื่อนเราอยู่กันที่หน้าเกม อียิปต์บุ๊กนะครับของค่ายสล็อต พี จี นะครับผม เพื่อนๆคนไหนนะครับ เข้ามาชมคลิปนี้แล้วชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะกดให้ทุกปุ่มเลยนะครับเพื่อนๆครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะ เพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม โอ้โหตอนนี้ว่าวไปสองสามตามาเจมารอบนอก ต่อเปล่าตาลงมาสวยเออบอกตาตาก็มานะยายไปไหนไม่รู้มาครับวายเข้าแถวสองมาดิดอกนี้ต้องมาแน่เพราะวายยาวมาก สวยเออกางเขนกับ เอ นะครับดอกนี้สามสิบสี่บาทนะ ต่อเปล่า มาครับผมสิบกับ คิว ก็มานะวายมาแถวสองอีก มาครับ คิว มาอีกสองตัว ต่อดิโอ้โหเจมาครับดอกนี้ครึ่งกระดานนั้นเพื่อนนะวายล็อกแถวสามอีก โอ้โหมาแล้วครับผม คิว กับกางเขนนั่นเพื่อนโอ้โหต่อด้วย เอ กับดวงตานะอีกยี่สิบเก้าบาทโอ้โหเข้าหกรอบติดๆนะ combo มาดิโอ้โห เคแม่งมาขวางนะดอกนี้จัดไปหนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะครับ combo มายาวๆนะหกดอกติดนั่นเพื่อนนะ โอ้โหสุดยอดมาดิสิบสี่บาทดอกนี้เคเออคิวนะครับผมขออภัยนะครับวายมาแถวสองอีก โอ้โหเอมาครับผมเสียดายนะกางเขนไม่ต่อโอ้โหงูเห่าตัวเดียวก็ไม่ต่อนะ มาครับสิบรอบนอกดอกนี้ แตกนอกอุ่นใจนะเพื่อนสิบหกบาทนะครับดอกนี้ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจจะเล่นเว็บนี้นะเว็บเดียวที่ผมเล่นนะ คลิกเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะเพื่อนๆหรือจะกดสมัครแอดนำหน้ามานะแอด ฟ็อกแปดเก้า เอ สมัครสมาชิกกันมาได้เลยเว็บนี้เป็นเว็บตรงนะเพื่อนไม่ใช่เว็บผีนะครับไม่ใช่เว็บเอาเปรียบแน่นอนเป็นเว็บตรงนะครับ จากอเมริกานะ แล้วทีเด็ดก็คือเขามีลุ้นรับของรางวัลกันทุกเดือนตลอด ทั้งปีเลยนะครับผม รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสนกว่าบาทนะเพื่อนนะทีเด็ดแน่นอนนะ เพื่อนผมได้มอไซค์กลับบ้านมาแล้วนะครับผมนะเล่นติดติดตามเว็บนี้นะครับผมมาชมในคลิปกันต่อเลยดีกว่า มา ซีเกมไม่ลงมาก็ขอแบบใหญ่ๆนะให้หน้าสะบัดสักทีนะ combo อะ bet สิบบาทผมจะปั้น bet นี้ไปเรื่อยๆนะครับผมปั้น bet นี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าช่วงเวลานี้มันมาเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่านะ lucky time นะห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับ ขอแค่ชนกระทากันเท่านั้นแหละมาครับงูเห่ามาแล้วสามสิบเจ็ดบาท โอ้โหมาแค่ดอกเดียวนะ เพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคอะไรนะครับเจ๋งๆนะคอมเมนต์มาได้เลยที่ใต้คลิป มาคอมเมนต์มาได้เลยที่ใต้คลิปนี้โอ้โหกระทาดอกนี้หกสิบบาทสวยนั้นเพื่อนนะ เผื่อคนอื่นเพื่อนๆคนอื่นจะนำเทคนิคเพื่อนๆไป ปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นดูบ้างนะครับ ผมบอกก่อนนะว่าได้บวกมา ห้าร้อยพันหนึ่งพันห้าก็เอานะครับได้รีบเลิกเสียไม่ต้องตามนะเพื่อนนะ การพนันมีได้มีเสียนะครับอย่าไปโลภ ได้ต้องรีบเพ่นก่อนนะไม่งั้นมันจะหน้ามืดตามัว มาครับผมหกบาทดอกนี้ สวยกระทาชนแล้วจนกระทาแล้วเจมาสามบาท โอ้โหติดมาครึ่งแผงจ่ายสามบาทระบบ มาดิชนอีกแล้วเออเคสวยยี่สิบสี่บาทโอ้โห วายเข้าแถวหนึ่งแถวสองแถวสามโอ้โหดอกนี้จัดไป สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทเลิกกูเลิกไม่รอฟรีเกมนะครับผมเลิกนะครับเดี๋ยวลงก่อนนะครับเพื่อนๆครับโอ้โหบวกมาละ สามพัน big win ดอกนี้เข้านะเพื่อนนะวายมันเข้าแถวสองแถวสามแถวสี่นะครับผมมาแบบสามแถวติดนะแล้วตัวใหญ่ติดจัดไปครับ mega win มาดอกนี้ super mega win สองพันสองร้อยสิบสอง บาทนะเพื่อนนะ